สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสาร ที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานข่าวนะครับว่านายเฟอร์ดินานด์บองบองมาโกสจูเนียร์ว่าที่ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์คนที่ สิบเจ็ด ซึ่งมีกำหนดที่จะเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการในช่วงปลายเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ออกมาบอกนะครับว่าตัวเขานั้นจะไม่ยอมให้จีนเหยียบย่ำกรรมสิทธิ์ทางทะเลแล้วก็จะเดินหน้ายึดตามคำตัดสินของศาลอนุญาโตตุลาการถาวรในกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งพิพากษาว่าฟิลิปปินส์มีสิทธิ์ในอธิปไตยเหนือพื้นที่พิพาทในน่านน้ำทะเลจีนใต้ซึ่งจีนไม่สามารถอ้างกรรมสิทธิ์ใดๆโดยอาศัยเหตุผลทางประวัติศาสตร์ที่ขัดแย้งกับกรรมสิทธิ์ในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของชาติต่างๆตามอนุสัญญาของสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทางทะเลปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถือเป็นการแสดงจุดยืนชัดเจนของทางด้าน มาโกสจูเนียร์ซึ่งต่างจากทางด้านประธานาธิบดีโรดริโกดูเตอร์เต้ ที่มีนโยบายคบหาจีนตั้งแต่รับตำแหน่ง ทั้งยังเคยสั่งห้ามพูดถึงกรณีพิพาททางทะเลอีกด้วย มาโกสจูเนียร์บอกว่าตัวเองจะไม่ยอมให้สิทธิ์ทางทะเลของฟิลิปปินส์แม้แต่มิลลิเมตร มาโกสจูเนียร์บอกว่าจะไม่ยอมให้สิทธิ์ทางทะเลของฟิลิปปินส์แม้แต่มิลลิเมตรเดียวต้องถูกเหยียบย่ำ นี่ไม่ใช่การอ้างสิทธิ์เพราะเป็นสิทธิ์ในอาณาเขตของเราอยู่แล้วเรากำลังพูดถึงจีนเราหารือกับจีนอย่างหนักแน่นมาโดยตลอด ก่อนที่เขาจะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นก็คือสงครามและฟิลิปปินส์จะไม่ทำสงครามกับจีนนอกจากนี้ทางด้านมาโกสจูเนียร์ยังจะพยายามรักษาความสัมพันธ์ระหว่างฟิลิปปินส์กับจีนและสหรัฐอเมริกาให้มีความสมดุล โดยเขาบอกว่าผมไม่เห็นด้วยกับความคิดแบบเก่าของสงครามเย็นที่เราอยู่ภายใต้อิทธิพลของสหภาพโซเวียตหรือสหรัฐอเมริกาผมคิดว่าเราต้องหานโยบายต่างประเทศที่เป็นอิสระซึ่งเราเป็นเพื่อนกับทุกคนได้นี่คือหนทางเดียว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่น่าสนใจการแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนของทางด้าน เฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์นะครับว่าที่ผู้นำของฟิลิปปินส์โดยเฉพาะเรื่องของพื้นที่พิพาทที่มีปัญหาในพื้นที่ทะเลจีนใต้ที่ผ่านมานั้นเนี่ยครับก็จะเห็นได้ว่า ทางด้านประธานาธิบดีโรดริโกดูเตอร์เต้ซึ่งกำลังจะพ้นตำแหน่งนั้นเนี่ยครับจะไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากนักแล้วก็จะรอมชอมกับจีนมาโดยตลอดและก่อนหน้านี้ก็มีการตั้งคำถามว่าเมื่อเปลี่ยนผู้นำมาเป็นเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์นั้น สถานภาพระหว่างฟิลิปปินส์กับทางด้านจีนนั้นจะเป็นอย่างไรฟิลิปปินส์นั้นจะจะเอาใจออกห่างจากทางด้านจีนและไปเข้าด้วยกับสหรัฐอเมริกาเหมือนในสมัยเฟอร์ดินานด์มาโกสผู้พ่อหรือไม่แต่ว่านี่แหละครับนี่เป็นครั้งแรกที่ทางด้านเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์นั้นแสดงความคิดเห็นออกมาอย่างชัดเจนนะครับว่าเขานั้นจะไม่ยอมเสียพื้นที่ของฟิลิปปินส์โดยเฉพาะพื้นที่ทางทะเลเนี่ยให้กับจีนแม้แต่มิลลิเมตรเดียว แล้วก็ในเรื่องของการถือนโยบายต่างประเทศนั้นก็จะเป็นมิตรกับทุกคนคือเรียกว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกข้างว่าอยู่ข้างใดข้างหนึ่งนะครับนี่คือความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบข่าวสารจากต่างประเทศเนี่ยก็ฝากทุกท่านช่วยกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวในทุกๆวันครับ